อาจารย์ดูเทปที่อาจารย์เบียร์ถก พระไตรปิฎกกับด็อกเตอร์อย่างครับก็ดูแล้วนะก็ดูแล้วนะ <laughs> ก็มันก็ผิดนั่นแหละนะมันก็ผิดนั่นแหละ ก็ผิดตั้งแต่หน้าปกแล้วนะก็คือ ตำรามันผิดอ่ะที่จริงมันไม่สมควรเอามาใช้นะ ไม่ไม่สมควรเอามาใช้แล้วก็ โปรโมทอย่างหนักเลยนะอาจารย์เบียร์เรื่องหนังสือพุทธวจนะเนี่ยดีอย่างนั้นอย่างนี้ถ้า อ่านตรงเนี้ย ปฏิบัติได้ถูกต้องแน่นอนไม่มีผิดเพี้ยนเนี่ยก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ เพราะว่าอรรถะและพยัญชนะจะต้องถูกนะ ก็ถ้าหนังสือผิดมันก็แปลความหมายผิดไปนะครับ ก็ยกตัวอย่างอ่ะ คือหนังสือเรียนของเราเนี่ยหนังสือเรียนนะนะตั้งแต่ประถมมัธยม ถึงมหาลัยจนถึงระดับป.เอกเนี่ย หนังสือเนี่ยที่จะให้ นักศึกษานักเรียนได้มาเรียนเนี่ยก็ต้องผ่านการตรวจสอบนะ ผ่านการตรวจสอบว่าอ่าถูกไหมถูกไหมอย่างเงี้ยใช้ได้จริงไหมอย่างเงี้ย ก็ถึงจะผ่านนะถึงจะผ่าน ให้ให้นักเรียนนักศึกษาได้มาศึกษาได้นะ แต่หนังสือพุทธวจนะเนี่ย ตีความด้วยความคิดของตัวพระอาจารย์คึกฤทธิ์เองนะ ก็ก๊อปจาก พุทธพจน์มานะ ก็มาลงเป็นหนังสือ พุทธวจนะก็เปลี่ยนคำมาแหละ ก็ดึงดึงบางอย่างจากพระไตรปิฎกแล้วก็ตัดออกแล้วก็เติมนะแล้วก็แปลความหมายเอง มันก็เลยอยู่ในสภาพที่เห็นนั่นแหละ ก็ถ้าเอามาใช้จริง มันก็ผิดอ่ะ <laughs> มันก็ผิดนะ มันจะไปใช้ได้ยังไงนะไม่มีการผ่านการตรวจสอบจากที่ไหนสักที่นะ ก็ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะ เขาจะ ตั้งมาแบบไหน <laughs> ก็ใช้แทนพระไตรปิฎกไม่ได้นะ ก็อาจารย์เบียร์ก็เหมือนจะยอมรับนะแต่ก็แถไปนะก็แถไป ก็อ้างคำสอนเดี๋ยวก็อ้างคำสอนใน พระไตรปิฎกพุทธวจนะเดี๋ยวก็บอกเอาอัตตคาถาอะไรก็ไม่รู้นะ ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา <laughs> ก็แล้วแต่เขานะแล้วแต่เขานะ ก็เขาไม่มีธรรมะนะธรรมะของอาจารย์เบียร์ไม่มีนะ มีแต่การด่ากับการยกพระไตรปิฎก ยกพระเจ้ามาอ้างแค่นั้นแหละนะถ้าตอบอะไรไม่ได้ก็จะ ก็จะยกพระเจ้ามาอ้างคำสอนมาอ้าง มึงเถียงมึงเถียงคำสอนพระเจ้านะถ้ามึงเถียงกูอย่างเงี้ยเออแบบ อะไรกันเนี่ย <laughs> ก็อ้างธรรมะของคนอื่นหมด ธรรมะของตัวเองมีไหนอ่ะมีไหนยังไม่เห็นเลยนะ ผมก็อยากเห็นเหมือนกันอ่ะไม่เห็นบอกสักคลิปเลย ก็ตอนที่ เอ่อมาเรื่องหมอดูนะเทปแรกนะที่มาโหนกระแส ก็ใครน่าถามอาจารย์โอใช่ไหมที่เป็นหมอดูถาม ถามอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์ว่าบรรลุธรรมแล้วใช่ไหมอาจารย์เบียร์ตอบว่าใช่ ผมก็อยากจะถามตัวเนี้ย มันบรรลุธรรมตรงไหน <laughs> มันบรรลุเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ก็ไม่เห็นนะก็ไม่เห็นนะ ไม่เห็นเขาพูดเรื่องปฏิบัติของตัวเองเลย ดึงแต่ตำรามาแล้วก็สอนแต่ ในเรื่องของความคิดตัวเองนะ ก็เราก็รู้ว่าเราเป็นนักปฏิบัติเนาะ เป็นนักปฏิบัติที่เข้าถึงความเป็นโลกุตระแล้วแต่แบบ ก็เห็นเขาสอนแบบเด็กอนุบาลเนี่ยตีความหมายเรื่องสภาวะจิตไม่ตรงก็มีอย่างเงี้ยคือแบบ อะไรกันนะ <laughs> ก็ก็เขาก็เก่งแค่ในการยกคำสอนมาพูดนะ ก็ วิธีที่เขาใช้ก็คือการไล่คาถานะ การไล่คาถาก็คือการพูดยาวๆไม่ให้คนอื่นพูดเนี่ย <laughs> แล้วคนที่ฟังก็จะแบบเออมันไล่ยาวอีกแล้วอย่างเงี้ยก็แบบดีมันก็เซ็งนะ แต่คนที่ชอบเขาก็จะมองอีกแบบหนึ่งนะ คนที่ชอบเขาก็จะโอ๊ยเก่งจังเลยพูดดีจังเลยอะไรประมาณเนี้ยผมมาดูคอมเมนต์แล้วแบบโอ้โหอะไรคนอะไรมันจะอวยขนาดนั้น <laughs> คนมันชอบอะนะ มันก็อวยได้ทุกเรื่องแหละอวยได้ทุกเรื่องแหละอะไรก็ถูกหมดอะไรนะติไม่เป็นนะ ไม่เห็นความผิดของอาจารย์เบียร์เลย <laughs> ถูกถูกอย่างเดียวไงดีอย่างเดียวนะ แล้วก็ว่าคนอื่นไม่ดีอย่างเงี้ยคือแบบ ก็แล้วแต่เขาเนาะแล้วแต่เขา <laughs> ก็มาเปิดเรื่องอยู่แล้วเนี่ยมีประเด็นให้ผมอีกแล้วเนี่ย <laughs> ก็เพิ่งลงคลิปไปสองคลิปนะเรื่องอาจารย์เบียร์ ก็มีมาคอมเมนต์ด่าอีกแล้ว <laughs> ก็รอดูนะจะจบเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะเรื่องพวกเนี้ย ก็อย่างที่ผมบอกพลังงานลบนะยิ่งสะสมมากมันก็ยิ่งแผ่ออกมานะ แผ่ออกมาคนที่ไปฟังอาจารย์เบียร์แบบ สักวันก็ต้องแบบนึกขึ้นได้ว่าเอ้ยมันไม่ใช่นี่หว่าเงี้ยคือฟังแล้วมันก็แบบ มีแต่อันเดิมๆอย่างเงี้ยมีมีไม่ด่าก็ ก็ยกคำสอนมันก็มีแค่เนี้ยมันก็มีอะไรไม่เยอะนะ ก็ปล่อยพลังงานลบออกมาเรื่อยๆเนี่ย ก็จะมีผลกับตัวเองในอนาคตนะ ก็ครูบาอาจารย์ท่านก็พูดนะ ก็มองเข้าไปนี่แบบดำเลยนะดำเลยนะข้างในอย่างเงี้ย ก็ประมาณนั่นแหละคนที่เห็นก็จะไม่คัดค้านนะก็เห็นเหมือนกันนั่นแหละ ก็คืออาจารย์เบียร์ไม่ได้ทำวิปัสสนานะทุกวันเนี่ย ทุกวันนี้ทำวิปัสสนาไม่เป็นทำแต่สมถะนะ อารมณ์อะไรเกิดขึ้นก็เหมือนเอาแบบเอาอิฐทับไว้ทับไว้เหมือนหินทับหญ้านะ เอาทับไว้ทับไว้นั่นแหละพอเกิดความคิดพอเกิดความลังเลสงสัยก็เอาอิฐไปทับไว้กดจิตไว้กดจิตไว้หลายๆที่นะ แล้วเดี๋ยวพอกดไปเรื่อยแล้วมันไม่ไหวนะมันจะระเบิดออกมาทั้งหมดอ่ะก็ตอนนั้นอ่ะคือตอนที่กรรมตามทันนั่นแหละ ก็ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะ <laughs> ก็รอดูไปนะรอดูไปเรื่อยๆนะครับ ยาวเลยนะเนี่ยพูดกี่นาทีเนี่ยเรื่องเดียวเนี่ยนะ